ราคา 32.50 บาทที่เราซื้อจากกองทุนฟื้นฟูเนี่ยจะเป็นราคาเดียวกับที่เราจะทำ tender offer ที่ตามข้อบังคับของทางกลต.เหตุผลสำคัญอันหนึ่งที่เราอยากจะมาควบรวมกับ scib นี่ก็เพราะเห็นว่าผู้บริหารของ scib เนี่ยจะมีประโยชน์แล้วก็จะสามารถเข้ากับ ทางธนาคารธนชาตได้พนักงานระดับล่างเนี่ยเราก็ดูแล้วนะฮะธุรกิจของเรานี่มีความซ้ำซ้อนกันเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในการที่จะมาร่วมกันนะครับเรามีธุรกิจทางด้าน เช่าซื้อนะฮะ เป็นหลักแล้วก็ส่วนทาง scib เนี่ยมีธุรกิจทางด้าน การปล่อยกู้ให้กับบริษัทใหญ่กับธุรกิจขนาดย่อมแล้วก็พวก housing loan อะไรต่างๆก็ไม่เกยกันนะครับส่วนทางด้าน หนี้สินเนี่ยทางด้านเงินฝากเนี่ยสาขาของ นครหลวงกับสาขาธนชาตเนี่ยมีการซ้ำซ้อนกัน ไม่มากนะฮะการควบรวมเนี่ยไม่ว่าจะทางด้านพนักงานทางด้านโอนทรัพย์สินเนี่ยนะฮะดำเนินไปได้อย่างเรียบร้อยที่สุดนะฮะไม่ส่งผลกระทบในทางลบให้กับการให้บริการลูกค้าเลยนะครับ